สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับน้าอีกแล้วเนาะค่ะ ส่งสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้ากะสิมาเฮ็ดหมกเขียดน้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เขียดน้อยที่บ้านนี่ก็คือเขียดน้อยที่น้าไปไต่มื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานคืนนี่ล่ะค่ะ น้ากะขัง กะเอาใส่อันนี้แล้วพี่น้องบ่ได้เอาออกตั้งแต่มื้อคืนนี่เอาไว้แล้วก็เอาไว้อยู่ในถังเนาะจ้ะ ย่านมันกระโดดหนีนี่ค่ะ ไปไต่มื้อวานนี่ <laughs> พอได้อันนั้นอยู่เนาะพี่น้อง คันซื้อเขากะโอ้ หาหกสิบบาทพุ่นเด้เนาะพี่น้อง น่า น่าสิเอามาหมกหม้อเนาะพี่น้อง แบบบ่มีใบตองหั่นล่ะค่ะสิมาหมกแบบ หมกหม้อเนาะเขาเอิ้น ก็สิลวกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของสิไต่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> บ่คิดว่าสิจับได้ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยเนาะค่ะ อาหารแลงของเรา น่าสิลวกน้ำอุ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขียดมันตายก่อนเนาะจ้า จั่งเอาไปล้าง เพราะว่าคันเทใส่ย้านมันเต้นออกเนาะจ้า น้ำอุ่นอุ่นเนาะค่ะ บ่แม่นน้ำร้อนแรง นี่น่าก็ลวกแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันสิเทใส่ก็ย้านมันอัน ย้านมันกระโดดเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ลวกไปน้ำก็บ่ร้อนแรงดอกจ้า น้าลวกบ่หั้น ลวกแล้วจั่งเอาไปหมกเนาะค่ะ หมกใส่หม้อหั้นล่ะค่ะ ลวกบ่โดนดอกพี่น้อง ลวกคราวเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าเราสิเอาไป น่าสิเอาไปล้างแล้วก็เอาไปอั่น เฮ็ดกินอีกต่ออยู่เนาะค่ะ บ่ บ่แม่นว่าลวกอันนี้ ให้ ให้มันสุกเลยเนาะค่ะ แค่ ลวกพอให้ ให้ตายซื่อซื่อเนาะจ้ะ เขียดจีน่าน้อย อืม ถ้วยหนึ่งพอดีพี่น้องถ้วยใหญ่ น้าก็สิเอาตะไคร้มาหั่นเนาะค่ะพี่น้อง หั่นไว้ตำเนาะจ้า ฝนก็กำลังสิมาจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ตอนถ่ายบ่เว้าเนาะพี่น้อง ผัด ผัดถ่ายแล้วจั่งมาพากย์เสียงเอาเนาะค่ะ บางคนก็สิว่าเอ้า ได้ยินเสียงแต่ปากคือบ่เว้า พัดสิว่าอีก <laughs> คิว อยู่นำน้องเนี่ยเป็นหยังนั่น
ฮัลโหล มึงฮอดไสแล้วนี่
เอา
หนังสือฝึกงานที่กูยืมมึงบ่ งานผู้ใด เขาสิส่งมาให้บ่
หอมหน่อยบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง เลยได้ใส่หอมใหญ่เอา
มึงสิมึงสิไปจ่ายอยู่บ่หรือว่ามึงสิโอนจ่าย
หอมแดงหัวใหญ่
ใส่ชุดหยังไป ใส่ชุดเก่าไปบ่ชุดนักเรียนหาบ่พ้อ ใส่แต่แม่นโลดไปเฮ็ดหยังเอื้อย เออเออ
ห่วยห่วยอย่าฟ้าวนอน คิวไปเด่นน้ำนองในจักข้าวจักหน่อยเอ้ยนายเฮ็ดแนวกินแล้ว ย่านมันอยากนอนเว้นไว้โพดบ่ทันได้ ฟ้าก็ฮ้องหึมหึมมาเด้อพี่น้อง พยานไฟดับ ฟ้าวเฮ็ดกินลูกก็อยากนอน บ่ได้นอนเว้นพี่น้องอันดาก็ได้ อยากกินมัมมัมอยากกินมัมมัมอยู่แม่ย่าก็ไปนาบ่ทันเขามาบ่มีไผเอา ไอ้ปอก็ขายของ ให้หลานไปเบิ่งให้ นั่น ไฟดับแล้วเห็นบ่ <laughs> มาแล้วบัดนี้ ไฟดับบังหัน อันดา บ่แม่นทีวี ปิดแล้วบ่น้อ หั่นทุกอย่างแล้วก็มาตำเนาะค่ะพี่น้อง ฝนก็ฮ้องฮึมๆมาได้อย่าฟ้าวตกเด้อ
ตำเครื่องแล้วแล้วนาก็สิมาหั่นต้นหอมแล้วก็ผักไว้ไปล้างไว้ใส่เนาะจ้าพี่น้อง ให้มันหอม
ฮะ
นาก็ฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้า เลยบ่ได้เว้าบ่ได้หยัง
เก็บเก็บ
<laughs> ย้านฝนตก
ฝนมาแล้วพี่น้อง
ว่างหั้นฟ้าวไปเก็บเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง เพราะว่านาซักผ้าไว้เนาะจ้า ฝนมันมาแล้วค่ะ
โอ้ยแล้วก็สิมาด่าหมู่หนูอีกแล้วแม่ก็ไปว่า หมู่หนูหมู่หนูบ่ได้ไปนำเลาเด้ ไป ไปข้าวเดียว หมู่หนูไปข้าวเดียวก็มา
ฝนมันตกแรงเนาะจ้าพี่น้อง ไฟมันก็ลับลับติดติด ไฟบ่พอเนาะค่ะ นาเลยบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ตอนที่ อั่น หมกเขียดน้อยเนาะค่ะ <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยตัดภาพมาตอนเฮ็ดแล้วเนาะจ้าเนาะ ฝนตกแรงคักพี่น้อง เทิงลมเทิงอิหยัง ย้านแต่อั่นฟ้าก็ร้องย้านก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ อั่นเพราะว่าครัวอยู่ทางนอกมันก็เป็นครัวแบบว่าโล่งเนาะจ้ะหลังคามันแค่สั้นสั้นแค่อั่นเอาเตาแก๊สซื่อซื่อเนาะจ้ะพี่น้องนาก็เลยบ่กล้าไปยืนเฮ็ดแต่ว่าพอฝนค่อยลงจักหน่อยก็ฟ้าวไปเฮ็ดเพราะว่าไฟมันสิดับย้านบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ไฟก็มาแล้วเนาะค่ะ นาก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
หมกเขียดน้อยหมกหม้อเราก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็มีต้มเนื้อเปื่อยเนาะค่ะเนาะ แล้ว อั่น เอามาจิ้มกับแจ่วเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า หมกเขียดของนาเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง มาเด้อจ้า